ยังไม่ถึงเลยทุกคน
อันเนี้ย
โอ้ย มอไซค์
สวยไหม
สวยมาก
ใหญ่มากอ่ะ กว้างมาก ตรงนู้นก็เป็น
พิพิธภัณฑ์โฮจิมินห์
อันนี้เป็นตลาดนะคะทุกคน ตลาดในฮานอยตลาดสด
กาแฟไข่
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่ง นะคะ เรากำลังจะเดินทางกลับไปที่ฮานอยกันนะคะ โดยใช้เวลาเดินทางจากซาปาไปฮานอยเนี่ยประมาณ 6 ชั่วโมงค่ะ
อันนี้เขาจอดให้เราลงมาเพื่อมาเข้าห้องน้ำนะคะ ตอนแรกไม่คิดว่าเขาจะจอดนะทุกคน แต่เขามาจอดให้เราพักเข้าห้องน้ำแป๊บนึง Thank you.
ตอนนี้เราถึงที่โรงแรมแล้วนะคะ โดยเราจองโรงแรมที่ Aura Hotel Hanoi นะคะ คือโรงแรมเนี้ย เขาจะค่อนข้างที่จะอยู่ใจกลางเลยนะคะ เพราะว่าสามารถจะไปเที่ยวในรอบๆของฮานอยได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ เราเลยจองที่นี่ แล้วก็ เจ้าหน้าที่ที่โรงแรมเขาใจดีมากเลยทุกคน เขามาแนะนำเราว่าวันพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวยังไงด้วย
วันนี้เราก็ถึงที่ฮานอยแล้วนะคะ อันนี้ห้องพักที่เราจองค่ะ ประมาณ 2,000 ต้นๆนะคะ คือเขาบริการดีมากเลยทุกคน อันนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะ แล้วก็จองเป็นเตียง 2 เตียง คือห้องค่อนข้างโอเคเลยนะคะ ในราคาประมาณนี้
เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปหาอะไรกินกันนะคะ เพราะว่าเรามาถึงที่ฮานอยก็ดึกมากแล้วค่ะ เรายังไม่ได้กินอะไรเลย ทางโรงแรมก็เลยแนะนำว่าให้เราลองเดินมาข้างหลัง พอเราเดินมาเหมือนเป็นร้านเบียร์เลยทุกคน คือแบบที่เนี่ยคนเยอะมากๆเลยค่ะ
ไม่ใช่อะไรนะกลัวตังค์ไม่พอ กลัวตังค์ไม่พอนะ เห็นราคาแล้วไม่น่าจะอยู่รอดกับเงิน800,000
เรายังไม่ได้แลกตังค์เลยนะ
เดี๋ยวเราไปแลกตังค์ก่อน
เลี้ยงโต๊ะจีนเหรอ แขกไม่ได้รับเชิญ
ระหว่างที่หาร้านกินข้าวเราก็เดินเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าเรายังไม่ได้ร้านกินข้าวเลย คือที่เนี่ยมันก็ feel เหมือนที่ไทยเหมือนกันนะคะ จะมีตลาดนัดเหมือนตลาดนัดบ้านเราเลยค่ะ มีของขายแบบนี้เลย
ใส่พรุ่งนี้
อินเสิร์ตรูป
ในที่สุดเราก็ได้ร้านกินข้าวกันแล้วค่ะทุกคน อันเนี้ยเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านเราเลยนะคะ เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดบ้านเราอะ
มาเอาละท่านผู้ชม โอเค อ่ะ ลองดู อ๋อ มันเป็นวุ้นเส้น
เป็นเหมือนวุ้นเส้นสีดำด้วย
เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดวุ้นเส้น
สวัสดีตอนเช้าที่ฮานอยนะคะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 8:30 ตอนนี้เราอยู่ที่ฮานอยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะอยู่เที่ยวที่ฮานอยกัน แต่ตอนนี้เราจะไปกินอาหารเช้ากันค่ะทุกคน
มากินอาหารเช้ากันค่ะ ลงมาช้าเกือบจะไม่ได้กินข้าวเช้ากันแล้วทุกคน เขาบอกว่าที่เนี่ยคือเขาจะปิดครัวประมาณ9โมงเช้าค่ะ แต่เราลงมาคือเกือบ9โมงเช้าแล้วอะเกือบไม่ได้กินข้าวเช้าแล้ว
นี่คือโยเกิร์ตของเวียดนาม
อืม
รสชาติมันก็น่ารสชาติเหมือนโยเกิร์ตไทยนี่แหละ
อร่อย
อะไรอร่อย
นี่แหละ กินเองอร่อยเอง
เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปที่โบสถ์เซนต์โจเซฟกันนะคะ อันนี้คือทางที่ไปมันอยู่ไม่ไกลมาก เราก็เลยเลือกที่จะเดินไปค่ะ
โอเครถแท็กซี่ของเขา ราคา
ที่นี่มอไซค์ค่อนข้างเยอะนะคะ ต้องหลบให้ดีๆ
ถือว่าค่อนข้างแพงค่ะทุกคน เรากะว่าเราจะมา ทำเล็บนวดเท้ากันอยู่ โอเค
โอ้ยมอไซค์
ทุกคนตอนนี้เราใกล้จะถึงตัวที่เซ็นทรัลแล้วนะเหลืออีกนิดเหลืออีกประมาณ300 เมตรได้ไหม
น่าจะประมาณนั้นแหละ เราก็เดินมาไกลแล้ว แต่ที่นี่เดินได้เรื่อยๆนะ เพราะว่าอากาศมันไม่ร้อนอ่ะ
เอออากาศมันเย็นๆอ่ะประมาณตอนนี้น่าจะประมาณสัก8-9ไหม
อืม ใช่
8-9เป็นวัด
ยังไม่ถึงเลยทุกคน
อันเนี้ยพอดีเราอยากรู้ว่ามันคืออะไรก็ลองเช็คดูมันก็คือวัดนะทุกคน แล้วก็เขามีจัดงานเทศกาลปีใหม่ซึ่งที่เนี่ย ช่วงเดือนเนี้ยของที่เวียดนามมันก็คือเป็นเทศกาลปีใหม่อ่ะ
แต่คนเยอะ มีแบบจัดเวทีคอนเสิร์ตเดี๋ยวเรามาเนาะตอนเย็น <laughs> มีคอนเสิร์ตที่เวียดนามด้วย
เออ
เดี๋ยวมาดูคอนเสิร์ตที่เวียดนามกันค่ะตอนเย็น
ข้างในก็จะมีเป็นวัดออกแนววัดจีนอ่ะวัด
อืม
เจ้าแม่กวนอิมอะไรอย่างเงี้ย
เข้าไปไหมล่ะ
ไม่เราไปตรงโบสถ์อ่ะเราแค่เก็บภาพตรงนี้พอ
โอเคไปตรง โบสถ์กันต่อ
ไป
โอ้โบสถ์ใหญ่มาก
สวยอ่ะอ้อมพูดซิสวยไหม
คือแบบ สวยมาก
เออ
สวยมากมากเลยค่ะ
อันเนี้ยทุกคนก็จะเห็นว่ามันเขาจัดเทศกาลมันเป็นเดือนปีใหม่ของเขาอ่ะทุกคนเทศกาลปีใหม่ของที่เวียดนามนะคะก็จะมีการแสดง
ใช่ คือ เรามาช่วงที่คึกคักมากเลยนะ
ใช่มันจะเป็นช่วงเทศกาลหน้าเทศกาลแล้วก็มีการ
สวยมากเลยทุกคน เดี๋ยวเราขอไปถ่ายรูปก่อนนะคะ
และ ตอนนี้เรากำลังไปที่ไหนนะออมนั่งแกร็บไปที่
ไปที่พิพิธภัณฑ์โฮจิมินห์
โอเคพิพิธภัณฑ์โฮจิมินห์นะคะ มันไม่สามารถเดินไปได้นะคะอาจจะต้องนั่งแกร็บเราก็เลยเรียกรถแกร็บอยู่ที่50หรือ50,000ดองนะคะจาก อุ้ยเอามือก่อนลืม มือ
ดูนะ
โอ้ ลงจ้า
อันนี้จะเป็นทะเลสาบนะคะ อันเนี้ยให้แท็กซี่พามาปักหมุดที่พิพิธภัณฑ์โฮจิมินห์แต่อันนี้เหมือนจะไม่ใช่อ่ะเขามาส่งที่ตรงนี้ หมอกปกคลุมเลยอ่ะ
ใหญ่มากอ่ะ กว้างมาก ตรงนู้นก็เป็น ทะเลสาบเหมือนกัน เราจะไปตรงนู้นใช่ไหม นู่นน่ะตึกเหลืองๆนู่นน่ะ
ใช่
ที่มันจะมีเป็นพิพิธภัณฑ์ทุกคน
รถเยอะมาก
เราต้องกล้าข้ามนะคะเราถึงจะได้ข้าม โอเค มาค่ะ ค่ะ ทุกคน
เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับไปที่สุสานโฮจิมินห์นะคะ เพราะว่าเราเรียกพี่แกร็บให้มาส่งที่สุสานโฮจิมินห์แต่ว่าพี่แกร็บพาเรามาส่งอีกที่หนึ่งค่ะทุกคน เราก็ต้องเดินย้อนกลับไปที่สุสานโฮจิมินห์เนี่ยประมาณ 2 กิโลค่ะ
กว้างมาก feel คล้ายๆแบบร้านที่อยู่ประเทศจีนเลยอะ
กว้างมาก
ตอนนี้เราอยู่กันที่สุสานโฮจิมินห์แล้วนะคะ ทุกคนหลังจากที่เดินมาประมาณ 2 กิโล โดยสุสานโฮจิมินห์นะคะ เป็นสุสานที่มีขนาดใหญ่นะคะ ของลุงโฮที่เขาเรียกกันนะคะ เป็นสุสานที่สร้างด้วยหินอ่อน คือมองไปอ่ะ มันเป็นลานกว้างๆแล้วก็ใหญ่มากเลยค่ะทุกคน
นี่นะคะเขาจะมาถ่ายรูปกันที่ตรงนี้ ลานกว้างมากทุกคน
เราจะเดินไปที่เจดีย์เสาเดียวที่อยู่ด้านขวามือค่ะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับพิพิธภัณฑ์โฮจิมินห์เลย ตรงนี้คือพิพิธภัณฑ์โฮจิมินห์นะคะ แต่ว่าเวลาเราน้อยมาก เราก็เลยเข้าไปไม่ได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปแค่ เจดีย์เสาเดียวก่อนค่ะ ที่อยู่ข้างๆกัน
มีอายุพันกว่าปีแล้ว สร้างเมื่อประมาณพ.ศ. 1096เท่าไหร่แล้วไม่รู้
อายุเป็นพันปีแล้ว
อายุเป็นพันปีแล้วค่ะ
ถึงแล้วนะคะเจดีย์เสาเดียว โดยวัดแห่งเนี้ยค่ะ สร้างขึ้นเป็นพุทธบูชาแด่เจ้าแม่กวนอิมนะคะ มีอายุเป็นพันปีเลยนะคะทุกคน คือแบบยังคงสภาพดีอยู่เลยค่ะ
ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งแต่ยังไม่ได้กินอะไรเลย
เอาโนบ่ายสองแล้วค่ะ
บ่ายสอง
เราจะต้องไปตรงนั้นก่อนตรง
บ่ายสอง
อะไรนะ พระราชวังทางรองก่อนหลังจากมาจะได้ตามมานะจ๊ะ
แต่คือมาครั้งนี้คือเดินทั้งวันเลยนะ เออคืออากาศบ้านเขาค่อนข้างดีเพราะว่ามันไม่มีแดดเลยค่ะ
มันเดินได้ถ้าอากาศอย่างเงี้ยแต่ข้อเสียของมันคือ
เนี่ย มันเดินได้สบาย ถ่ายรูปไม่สวย
ถ่ายรูปอาจจะไม่สวยนะเพราะว่ามัน ไม่มีแดดอ่ะมัน่
ใช
วันนี้เมฆค่อนข้างที่จะเยอะ ฟ้าไม่เปิดแดดไม่มี อากาศอยู่ที่ประมาณ
น่าจะ 19-20แล้วแหละตอนนี้เพราะเมื่อเช้าประมาณ16ตอนนี้เดินเหมือนคนเวียดนามเลยตอนนี้
19-20 ใช่ 19-20 ทำไมถึงว่าอย่างนั้นคะ
เป็นคนเวียดนาม เดินอ้อมทะเลสาบแล้วก็เดินเลาะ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 มา
แต่มันไม่ได้ไกลนะแค่2 กิโลเองเราก็เดินนู่นนี่นั่น
ใช่ เดินชิวๆไป
เพราะว่ามันไม่ได้ร้อนมันก็เดินได้
ใช่ ไป อ๋อตรงนี้จำได้ตรงที่เรานั่งแท็กซี่ผ่าน เนี่ยมันน่าจะเป็นร้านอาหาร
ทุกคนคะเราไม่ได้ถ่ายราชวังทางลองออกมาให้ดูนะคะทุกคนว่าเราหาที่ซื้อตั๋วไม่เจอค่ะ
ส้ม ซื้ออยากซื้อกลับไปปลูกที่บ้านมากเลยอะ เยอะมาก
ก็แบให้สิโพส
อันนี้คืออะไรอะ
ไม่รู้อะลองดูไหม
ไม่รู้มันคืออะไรไปกินอันนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ถึง
หาส้มเขียวหวาน นี่เราเข้ามาในตลาดแล้วเนี่ย
เออ ใช่ ตลาดสด
ตลาดสดฮานอย แต่ว่ารถเยอะมากเลย เราไม่รู้จะหลบรถคันไหนก่อนเลยตอนนี้
ที่วันกิโลเวียดนาม
Good to know.
50 อ่ะ 1 กิโล 50
Thank you.
หวานอยู่นี่
ส้ม เขียวหวาน ว้าว
หวาน 1 กิโล
ซื้อส้มเขียวหวานไปกิน ส้มเขียวหวานที่นี่อร่อยมากนะ
เขาก็เอานี่อ๋อ
มันอร่อยจริงๆทุกคน
อันนี้เป็นตลาดนะคะทุกคน ตลาดในฮานอยตลาดสด อันนี้เรามีความรู้สึกว่าเราเดินแบบชิลมากเลยนะไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวนะรถมอเตอร์ไซค์อ่ะ เดี๋ยวก็จะหาทางหลีกเราเองค่ะ
<laughs> ไม่เราต้องหาทางหลีกเขา ปกติเขาไม่น่าจะพากันเดินทางนี้นะ แต่ว่าเราเดินตาม GPS เราก็เลย ได้เข้ามาในตลาด เราก็เลยได้ส้มมา1 โล
50 ดองค่ะ
เราต้องไปทางไหนคะ
เราต้องเดิน
ตอนนี้เรามาหลงอยู่ในฮานอย
ขึ้นไปอีกค่ะ
โอ้ เราต้องดูรถด้วยนะคะ
มาค่ะมาเลยค่ะ
<laughs> รถอาจจะชนเราก็ได้
เชื่ออีฉัน อยู่ไม่อยู่อีกนิดนึงนะเดี๋ยวจะเป็นคนฮานอยแล้วค่ะ จะเป็นโซนขนมร้านของทำของฝากขายส่งนะคะ
อ๋อ ของฝากก็คงจะไม่ได้ฝากใครหรอก
อันนี้จะเป็นร้านขายส่ง
<laughs> เพราะว่าเงินหมด
วิอันนี้ก็น่ากินนะ อันนี้เริ่มน้อยลงแล้วรถเริ่มน้อยลงแล้ว เอา
โอ้
ดูสิ
<laughs> ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านกาแฟไข่เจ้าดังของฮานอยนะคะ ร้านนี้เป็นร้านที่เก่าแก่มากเลยนะคะทุกคน คือใครที่มาฮานอยเขาจะมาแวะกินกาแฟไข่ที่นี่ตลอดเลยค่ะ จะบอกว่ากาแฟไข่อร่อยมาก
ได้ ไม่งั้นก็มาค่อยมานั่ง โอ้คนเยอะมากเลยเนี่ย น่าจะเป็นร้านดังจริง
ถึงแล้วเรียบร้อยอ่ะอ้อมดูก่อน บรรยากาศ
Coffee นี่ไง egg coffee 35,000ก็คงจะอันนี้แหละที่ขึ้นชื่อของเขาอ่ะ
Hot.
So one egg coffee or one egg cocoa?
Yes, correct.
Yeah.
Thanks. โอเค เราสั่งแล้วนะ ทุกคนเราก็จะมาลอง เราจะไม่กินอย่างอื่นนะ เราจะมาลองแค่ตรงนี้เพราะมาแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอันไหนนะ egg coffee เนี่ย
อันนี้คือ egg coffee
egg coffee
อันนี้คือ coffee อะไรนะโกโก้
อันนี้จะเป็น egg โกโก้
เออ
egg coffee นะคะ
เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปหาแซนด์วิชกินนะคะ
sapa massage แซนด์วิชเวียดนามค่ะ มาแล้วก็ต้องลองนะ มันเป็นอาหารขึ้นชื่อที่นี่
ใช่แล้ว <laughs> แต่ตอนนี้
ตอนนี้นะคะเรากำลัง
เดินหาร้าน
ตาม GPS ไปอยู่ ร้านที่เราจะไปก็คือปานมี่
ปานี่
25
ปานี่25
ปานมี่ 25 ใช่
เขาบอกว่าเป็นร้านชื่อดัง
ร้านใช่อ่ะ ไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรไม่รู้อ่ะลัง
ลังออง
เอิงลังองลังอง
ภาษาเขาเรียกยากเนาะ กว่าจะเจอของกินแต่ละร้าน
ใกล้แล้ว แยกข้างหน้าเลี้ยวขวา
แยกข้างหน้าเลี้ยวขวา
แล้วก็ตรงขึ้นไปแล้วก็อีกแยกนึงแล้วเลี้ยวซ้าย
โอเค ไป
อะฮังคาเลี้ยวซ้าย ถนนฮังคา
เจน
ไปถึงถนนฮังคาแล้วก็เลี้ยวซ้ายค่ะ
อันนี้เป็นอาหารที่เราสั่งมา เดี๋ยวจะปักหมุดร้านไว้ให้นะทุกคน คือสั่งมาแล้วแบบน่ากินมาก
อร่อยอยู่
อร่อยเนาะ
ต้องรีบกินตอนร้อนๆ
นี่ ร้านจะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าใครมาเวียดนามก็ลองมากินดูนะคะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวจะปักหมุดร้านไว้ให้นะคะทุกคน เราลองชิมแล้ว อร่อยเลยค่ะ ก็ ตอนนี้
เป็นไง
อร่อย ก็ สะดวกปะ
อันนี้จะเป็นแซนด์วิช ข้างในมีอะไร
ข้างในมีหมูผักมีแตง ได้ ไปเดินเสร็จได้เลย ได้อยู่นะ ได้เลยแหละ อร่อย อร่อย เยอะมาก แล้วโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนเฝอเหมือนผัดเส้น
เดี๋ยวตอนนี้เราถึง
กลางค่ะ
ถนนอะไรอ่ะ
ตอนนี้ถึงไหนแล้ว <laughs> ฉันจะไปตรงไหน <laughs> มายืนงงที่กลางสี่แยกแล้ว ทางไหนดี Beef noodle หมดไหมเนี่ย
ไม่หมด บอกเลย
เดี๋ยวจะมาลองชิม beef noodle ดู
แล้วจริงๆถั่ว
อร่อยอยู่นะ
อร่อยอยู่
อร่อยอยู่นะว่าไป แต่ว่าถ้าใส่มีพริกอีกนิดนึงจะอร่อยกว่านี้ อร่อยอยู่ อร่อยอยู่ คืนสุดท้ายของการอยู่ที่
ผมเห็น ใกล้ถึงโรงแรมเรา
ฮานอย
นี่ไงส้มลูกเล็กๆอ่ะอ้อม
อันนี้มันอร่อยมากเลยนะส้มอ่ะ ไม่เป็นไรเราได้ส้มมากินแล้ว
เข้ามาเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้ค่ะ
ใช่ เราเลี้ยวซ้าย เราจะผ่านที่คนเยอะๆแล้ว
แต่ตรงนี้ไม่มีรถโอเคอยู่
คืนสุดท้ายของการเที่ยวเวียดนาม
เนี่ย คือคืนแล้ว ซอยเนี้ยจำได้ไหม
เรามาสู่ถนนที่คึกคืน
เออ ที่ร้านกาแฟ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผู้คนเยอะมาก เอาไว้ไปเจอกันที่ประเทศไทยนะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเช้าของวันที่ 9 เดี๋ยวเราจะกลับไทยแล้ว วันนี้หลังจากที่มาเวียดนาม น่าจะประมาณ 5 วันได้ 5 วัน 3 หรือ 4 คืนเนี่ย ประมาณนี้ค่ะ เพราะเราเดินทางตอนกลางคืน คลิปต่างๆ เดี๋ยวเบียร์จะไป ลงในช่องนะคะ ก็คือว่าทุกคนสามารถติดตามกันได้เลย ถ้าใครอยากมาเวียดนามอะค่ะ ก็คือสามารถ ตามที่พักหรือว่าที่ท่องเที่ยวกับเราได้ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ